สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบวันนี้ค่ำคืนนี้รู้สึกว่ามีพลังงานบางสิ่งบางอย่างอยากจะสื่อสารกับคุณพลังงานนั้นเป็นพลังงานแบบไหนเรายังไม่รู้แต่รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่อยู่ในบ้านของคุณนั่นแหละค่ะอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารกับคุณเหลือเกินนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นี่คือพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะที่อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆนะคะมาสื่อกับคุณนะค่ำคืนนี้ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณได้ดูช่วงเวลาไหนเป็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะติดต่อกับคุณณค่ำคืนนี้วันที่7เดือน11อยู่ดีๆก็มีบางสิ่งบางอย่างอยากจะให้คุณรับรู้ตัวตนของเขาและเขาอยากจะสื่อสารกับคุณถ้าเขาอยากจะบอกว่าเขาเป็นใครก็ให้เปิดออกมาแต่ถ้าเขาอยากจะสื่อสารกับคุณเรื่องอะไรก็ให้ออกมาเช่นเดียวกันและนี่คือความสำคัญสิ่งที่คุณจะได้รับรู้ถ้าเขาเป็นใครก็ให้เปิดเผยออกมานั่นเอง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพลังงานที่ถูกผุดมาไปเป็นพลังงานผู้หญิงผู้หญิงที่อยู่ในบ้านคุณอาจจะเป็นผีบ้านผีเรือนหรือดวงจิตดวงวิญญาณผู้หญิงที่พักอาศัยอยู่ในบ้านของคุณอยู่ในคอนโดคุณตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามคุณรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกแปดดาบ เหมือนการผูกมัดเหมือนการโดนพันธนาการจากบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้หลุดพ้นจากความอึดอัดนี้และกลายเป็นขอบคุณค่ะขอบคุณกลายเป็นราชินีถือเหรียญ นะคะเป็นเจ้าของบ้านเป็นดวงจิตดวงวิญญาณหรือผีบ้านผีเรือนที่ถูกตาตึงไว้หรือดวงจิตดวงวิญญาณผู้หญิงที่ถูกตาตึงไว้ณตอนนี้เวลานี้หากชีวิตของคุณติดขัดด้วยสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ กลืนไม่ได้คายไม่ออกหาใครก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้พี่น้องญาติพี่น้องก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้ดวงจิตดวงวิญญาณนี้มาสื่อสารกับคุณเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะหากคุณจะหลุดพ้นณครั้งนี้นะคะคุณจะกลับกลายเป็นราชินีถือเหรียญคุณที่จริงอะถ้าคุณเป็นผู้หญิงราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนมั่งคนรวยคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ธุรกิจของคุณอาจจะมีปัญหารู้สึกอึดอัดนะคะหาหนทางออกไม่ได้และในค่ำคืนนี้พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มาสื่อคุณ สื่อสารกับคุณนี้จะมาปลดล็อกมาชี้ทางให้กับคุณได้รู้ช่องทางให้คุณได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่นี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่และตอนนี้เวลานี้พลังงานที่เป็นผู้หญิงนะคะที่อยู่ในบ้านของคุณเขาบอกว่าเตรียมตัวรับสิ่งใดคะและตอนนี้เขามองตัวตนคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้เขามองคุณสถานการณ์ชีวิตคุณณตอนนี้เป็นอย่างไร โอ้คุณมีความวิตกคุณมีความกังวลค่ะนี่คือ3ดาบความวิตกกังวลถ้าตอนนี้คุณมีความวิตกกังวลหวาดกลัวในเรื่องบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ต้องวิตกคุณไม่ต้องกังวลค่ะทุกอย่างมันแก้ไขได้ขอให้คุณมีใจเด็ดเดี่ยวมีความหนักแน่นมีความมั่นคงถ้าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์หายใจก็แทบไม่ออกนะคะพึ่งพาหันหน้าไปหาใครใครก็ช่วยคุณไม่ได้ไม่มีใคร support คุณเลยอันนี้เราบอกเลยว่าคุณปล่อยวางวางให้ลงปลงให้ได้แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณพลังงานที่ไม่ดีที่คุณเจออยู่ณขณะนี้มันกำลังจะเลือนหายไปคุณถ้าคุณรู้สึกอึดอัดคุณไปทำบุญโลงศพพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะคะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์คุณทำวันไหนก็ได้และที่สำคัญ ถ้าคุณมีเงินบาท2บาทคุณทำบุญตอนเช้าก็ได้ค่ะถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธหรือนับถือศาสนาอะไรทำบุญกับโรงพยาบาลนั่นแหละชีวิตคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างและยังไงต่อคะสถานการณ์ชีวิตของคุณที่มันดูอึดอัดถ้าคุณดูอึดอัดณขนาดนี้ นะคะคุณได้ดูคลิปนี้แล้วให้นั่งตัวตรงแล้วบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและมันจะผ่านไปต่อค่ะ Oh my god คุณกำลังหมด passion นะคะคุณกำลังหมด passion กับเรื่องบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์มันบีบบังคับให้คุณจะต้องเดินออกมาเดินออกมาหาจุดที่เป็นจุดของคุณเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตมันดีแล้วค่ะถ้าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์ที่กำลังหมด passion จากเรื่องความรักหรือเรื่องครอบครัวของคุณอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเดินออกมาแม้ว่าคุณจะหลงไหลนะคะอยู่ข้างหลังถามว่าข้างหลังคุณรักไหมคุณก็รักแต่คุณรักแล้วมันข้างหน้าคุณรู้ว่าข้างหน้ามันคือน้ำบ่อใหม่มันคือสิ่งใหม่ๆที่คุณมีความหลงไหลมากกว่าถ้าคุณเลือกน้ำบ่อหน้าคุณอย่าถอยหลังหาน้ำบ่อเดิมนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสิ่งใหม่ๆอนาคตข้างใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ King of Swords ถ้าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้เวลานี้คุณมีความมั่นคง คุณมีความเด็ดเดี่ยว ชีวิตคุณก็เหมือนกระดานหมากรุก คุณจะต้องรู้จังหวะเล่น ตัวไหนตัวขุน ตัวไหนตัวรุก ตัวไหนตัวรับ นี่แหละค่ะ ตัวคุณ คุณได้เดินออกมาแน่นอนค่ะ แต่การเดินออกมาในครั้งนี้ คุณได้ศึกษาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว และถามว่าตอนคุณเดินออกมาคุณหมด passion หรือยัง คุณหมด passion แล้ว แต่คุณก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์ในสิ่งนั้นอยู่ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหลงใหล สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ชีวิตคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย อายุ 35 ปีขึ้นไป ตอนนี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้านของคุณนั่นแหละค่ะ มาสื่อว่าความมั่นคงในชีวิต ฐานะการงานของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จก็ด้วยความมานะพยายามของคุณนะคะ ถ้าตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าครอบครัว และคุณเป็นหัวหน้ากิจการการงาน หรือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจการงานของคุณนะคะ เคยมีปัญหาและคุณจะหาทางออกให้กับปัญหาได้ ทุกอย่างจบที่เราเบาที่สุดนั่นเอง นี่คือพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 10 พูดมาต่อค่ะ โอ้ my god 5 ถ้วยนะคะ 5 ถ้วยอย่าโฟกัสในสิ่งที่ มันสูญเสียไปแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรืออะไร คุณเคยผ่านเรื่องอ่อมเรื่องยมมามากมายแล้ว แล้วทำไมคุณจะไม่ได้ผ่านจุดนี้ไปได้ ให้โฟกัสจุดที่มีความสุข ถ้าตอนนี้คุณยังอ่อมยังยมอยู่ ให้โฟกัสในเรื่องที่มีความสุข แก้วที่มันร้าวแล้ว มันไม่สามารถปะติดปะต่อขึ้นมาใหม่ได้ ก็ช่างมัน เหมือนชีวิตของคนเรา เดินหน้าไปข้างหน้าปาดน้ำตาแล้วเดินต่อไป ไม่ใช่ความอ่อนแอนะคะ อย่าให้ความอ่อนแอของคุณมาทำร้ายชีวิตของคุณ อนาคตใหม่ของคุณที่มันรอคุณอยู่ในเวอร์ชั่น 2025 นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ 10 เหรียญ ช่วงเวลานี้นะคะ ชีวิตคุณปรารถนาจะมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมีถ้าครอบครัวของคุณตอนนี้ เวลานี้คุณปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณได้เป็นมหาเศรษฐี ได้มีเงินเข้ามาสักก้อน คุณจะได้เงินเข้ามาสักก้อน แล้วเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นไพ่มหาเศรษฐี 10 เหรียญ เงินนี้จะได้มานะคะ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความพัฒนาของคุณ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อนะคะ คุณก็เป็นคุณพ่อที่มีความมุ่งมั่น ความพยายาม คุณไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือพลังงานที่อยู่ในบ้านของคุณ ท่านกำลังจะมอบโชคครั้งใหญ่ให้กับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ใหญ่ได้ไงคะ ขึ้นราชินีถือเหรียญและ 10 เหรียญ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่า นะคะ คุณเป็นคนที่มองคนนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คนไหนไม่รวยคุณไม่เอามาเป็นแฟนแน่นอนค่ะ เพราะคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตในชีวิตมามากมายเหลือเกิน ถ้าตอนนี้ชีวิตของคุณยังติดขัดอยู่ ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็นจบที่เราเบาที่สุดนั่นเอง คำนี้ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้กับทุกคนด้วยซ้ำ ไม่ต้องไปรอให้ใครมาบอกว่าคุณต้องจบแล้วนะ คุณนั่นแหละเป็นคนตัดสินชะตาชีวิตของคุณเอง เพราะพลังงานที่อยู่ในบ้านของคุณมาสื่อสารกับคุณ และมันกำลังจะจบลงภายในเร็ววันนี้บางคนตั้งแต่วันนี้ไป 71 ก็คือ 3 7 8 9 10 11 5 วัน ไม่เกิน 5 วันนั่นเองคุณจะได้หลุดพ้นช่วงเสาร์อาทิตย์นี้คุณไปทำบุญ นะคะ ไปทำบุญที่ไหนก็ได้ที่คุณสบายใจ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ แล้วยังไงคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณณตอนนี้เวลานี้ เขาอยากจะสื่อสาร อยากจะบอกอะไรกับคุณ ให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เข้าใจ สิ่งที่คุณควรโฟกัส สิ่งที่คุณควรทำ เพราะตอนนี้เขากำลังมาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโชคก้อนใหญ่นะ คุณได้ปลดล็อกได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมครั้งนี้แน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณจะมีโชคลาภค่ะ เขาจะให้โชคลาภคุณไม่เกิน 3 วันนี้ หรือ 5 วันก็ได้ เพราะ 71 นะคะ 8 9 10 11 3 วันนะคะ 11 12 นะคะ 5 วันนะคะ นี่แหละค่ะ คุณจะมีโชคลาภไม่เกิน 3 วันนี้ หรือไม่เกิน 8 วันนี้ชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อกจากทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะมอบโชคครั้งลาภครั้งใหญ่ให้คุณ โชคลาภนี้จะเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆ ให้คุณได้ปลดล็อกขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณ หรือพลังงานแฝงที่อยู่ในบ้านคุณ เขาจะมอบโชค มอบลาภให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะมาบอกคุณภายใน 3 วันนี้ หรือว่าคุณไปทำบุญตอนไหน หรือว่านะคะ หรือว่าภายใน 8 วันนี้ ถ้าคุณอยากจะปลดล็อกออกจากอุปสรรคปัญหาแน่นอนล่ะค่ะ ปัจจัยหลักที่คุณอยากจะหลุดพ้นมากที่สุด เราเชื่อว่า 99% อยากหลุดพ้นออกจากหนี้สิน คุณจะปลดล็อกหนี้สินได้หรือไม่เรายังไม่รู้ ขอให้พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มาปลดล็อกคุณ ที่เข้ามาช่วยเหลือและบอกข่าวสารกับคุณณครั้งนี้ เป็นคนถอดไพ่ให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ Oh my god Oh my god ข นี่คืออะไรคะ นี่คือ1ดาบ1ดาบคือความสำเร็จภายใน1วันนี้อย่างช้า1สัปดาห์ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากจุดหมดที่หมด passion เราไม่รู้หรอกว่าคุณหมด passion อะไร หมด passion ในเรื่องการงาน หมด passion ในเรื่องความรัก หมด passion เรื่องอะไรก็ตามแต่ คุณจะได้ออกมา มันจะเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายให้คุณได้ตัดสินใจ และคุณจะมีโชคลาภเข้ามา โชคลาภนี้จะเกิดกับคุณ1วันอย่างเร็ว1วัน หรืออย่างช้า1อาทิตย์นับไป7วันนั่นเองนะคะ แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณ ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีภายใน1วันนี้ หรือพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้า คุณอาจจะได้มีโชคมีลาภเข้ามา โชคลาภแบบฟุกๆนี้เกิดขึ้นกับคุณตลอดเวลานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ และไม่เกิน2เดือนนี้ หากคุณกำลังวางแผนทำธุรกิจการงานของคุณอยู่ ธุรกิจการงานของคุณเป็นธุรกิจการงานที่2ค่ะ คุณจะได้ทำงานธุรกิจที่2 บางคนจะมีหุ้นส่วนเข้ามา เนื่องด้วยคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ King of Swords Queen of Pentacles นะคะ การงานของคุณ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้จับธุรกิจใหม่ๆ ที่คุณไม่ได้จับมาก่อน บางคนอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ เสนอเป็นหุ้นส่วนของคุณ เป็นหุ้นส่วนชีวิต หรือเป็นคนรักของคุณก็ได้ คุณอาจจะได้ทำงานกับคนที่คุณรักนั่นเองต่อค่ะ2ดาบ โอ้โห 2 2 1 1 2 2นะคะ 2ดาบ คุณยังมีความลังเล คุณยังมีความไม่มั่นใจในศักยภาพของตัวเองว่าคุณจะทำสิ่งที่คุณวางแผนไว้น่ะ ตรงนี้คุณจะทำได้ไหม ธุรกิจที่2เนี่ย ธุรกิจ1ของคุณน่ะ มันมั่นคงอยู่แล้ว แต่ธุรกิจที่2อ่ะ คุณจะมีความสามารถ คุณจะทำได้เหรอ คุณกำลังตัดสินใจอยู่ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวของคุณนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมาศรัทธา คุณควรศรัทธาตัวของคุณเองเป็นอันดับแรกนั่นเองนะคะ อย่ารอให้ใครซื้อดอกไม้ให้คุณ คุณต้องซื้อดอกไม้ให้กับตัวเองก่อน อย่ารอให้ใครมาบอกรักคุณ คุณต้องบอกรักตัวเองก่อนเสมอต่อค่ะ โอ้ my god 10 10 เงินได้มาจากงานค่ะ งานคุณจะหนักมากนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณทุ่มเทกับงานบางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะ บางคนนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเพราะมันขึ้น Queen of Pentacles งานของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงาน เมื่อคุณโฟกัสในเรื่องการงาน เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา เงินนี้จะเข้ามาหาคุณแบบฟุกๆ แบบไม่ทันตั้งตัว จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ จะเป็นงานที่2นั่นเอง และพลังงานบางสิ่งบางอย่างนี้ อยากจะบอก อยากจะสื่อสาร ให้คุณได้โฟกัสเรื่องอะไรอีกคะ ตอนนี้ถ้าคุณยังอ่อม ถ้าคุณยังยมอยู่ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะไม่มีเวลาอ่อม คุณจะไม่มีเวลายมอีกต่อไปค่ะ นี่คือสิ่งที่เขามาสื่อสารกับคุณ ถ้าตอนนี้ในครอบครัวคุณบ้านคุณไม่สามัคคีกันนะคะ คุณก็จะจัดการได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม เราบอกแล้วไงว่าจบที่เราเบาที่สุด ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเกิดกับใคร ถ้าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณก็ถอยออกมา และนี่คือ7ไม้เท้า ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้เจองานใหม่ค่ะ งานใหม่นี้เป็นงานที่ท้าทายความสามารถของคุณท้าทายยังไม่พอ คุณจะได้ก้าวไปสู่อีกระดับขั้นหนึ่ง เมื่อคุณทำสำเร็จในโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์นี้จะมีแต่เสียงแซ่ซ้องว่าคุณทำยังไงทั้งที่คุณเป็นคนไม่มีประสบการณ์เลย คุณเอาชนะนะคะ คำพูดของคนอื่นได้ยังไงถึงประสบความสำเร็จและก้าวไปสู่7ไม้เท้าได้ขนาดนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ สามถ้วยคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะ บางท่านจะได้รับงานใหม่ได้รับโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์นี้นะคะ มีการเฉลิมฉลองคุณได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เราบอกเลยนะคะ ที่บ้านของคุณน่ะ คุณเคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า ผีบ้านผีเรือนที่เป็นผู้หญิงไหมนะคะ คุณระลึกถึงเขาไหม ถ้าคุณอยากมีโชคมีลาภ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ เราบอกเลยนะ ให้คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จุดธูป5ดอกนะคะ เจ้าที่ที่เป็นผู้หญิงซะนะคะ แล้วก็ขอขมาเขา แล้วก็ขอให้เขาคุ้มครองคุณ ปลดล็อกคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจะปลดล็อกคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองงานใหม่ๆ ภายใน1วันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะคะ หรือถ้าคุณอยู่ต่างแดน พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันศุกร์หรือวันอะไรของคุณก็ตามแต่ คุณจะได้รับข่าวดีภายใน1เดือนนี้นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะได้เดินออกมาจากจุด passion บางคนอาจจะได้ไปงานแต่งงาน คุณจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ในครั้งนี้ อุปสรรคปัญหาครั้งนี้มันหนักหน่วงมันแก้ไขไม่ได้ ถ้าคุณอยากไปปล่อยปูก็ไปปล่อยปูได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ แล้วบางสิ่งบางอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในบ้านคุณ เราบอกเลยนะ ว่าเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณนั่นแหละ ที่เป็นผู้หญิงท่านจะปลดล็อกให้คุณ แล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างเหลือเชื่อ คุณจะถูกปลดล็อกได้อย่างง่ายดาย ครอบครัวของคุณที่มีปัญหา ชีวิตของคุณที่ติดขัด ด้วยบางสิ่งบางอย่าง ด้วยชะตากรรม คุณมีเจ้ากรรมนายเวร มีเจ้าบุญในคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่คุณเกิดมาอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ และนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงมาสื่อสารกับคุณ คุณลองไหว้นะคะ ไหว้ตอนเช้าจุดธูป5ดอก นะคะ หรือพรุ่งนี้นะคะ คุณไหว้เจ้าที่กลางบ้านก็ได้ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์วินาทีนี้เราบอกเลยว่าคุณจะได้ปลดล็อกออกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างภายในวันหนึ่งหรือภายใน1อาทิตย์ เตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณได้หลุดพ้นแน่ เหมือนคุณกำลังจะจมน้ำแต่อยู่ดี ก็มีบางสิ่งบางอย่างผลักให้คุณไม่ได้จมน้ำนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ พลังงานนี้คือด้านการงาน คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องการงาน คุณมีความโดดเด่น คุณมีความเก่งอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ตอนนี้เวลานี้หากคุณปรารถนาสิ่งใด ไม่เกิน 8 วันนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คุณอยู่คอนโด หรือคุณอยู่นะคะ บ้านเช่า หรือคุณอยู่บ้านเดี่ยวของคุณก็ตาม คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน ที่เป็นผู้หญิงอยู่ในห้องของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ อยู่ในห้องของคุณเดี๋ยวเราจะโพสต์วิธีการไหว้เจ้าที่ แต่ว่าเราโพสต์หลายครั้งแล้ว แต่วันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากโพสต์อีกนะคะ คุณต้มนะคะ ต้มไข่มีไข่มีน้ำตาล แล้วก็มีข้าวเปล่าหุงพูนๆทำให้พูนพูนพูนแบบนี้หมายความว่าความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ โรยน้ำตาลที่ข้าว แล้วก็เอาไข่ตั้งไว้ แล้วก็จุดเทียนนะคะ จุดธูป7ดอก ถ้าไหว้เจ้าที่กลางบ้านต้องจุดธูป7ดอก ให้คุณไปดูในโพสต์ชุมชน เดี๋ยวเราจะโพสต์ให้ หรือบางคนไปเลื่อนหานะคะ ถ้าบางทีเราลืม นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับมา ถ้าคุณอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ พลังงานผีบ้านผีเรือนที่เป็นผู้หญิง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อาศัยอยู่ที่บ้านของคุณที่เป็นผู้หญิง ท่านจะเปิดช่องทางให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องการงานนั่นเองนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วว่าเป็นพลังงานผู้หญิงเดทนี่คือชีวิตใหม่ คุณไปทำซะ พรุ่งนี้ก็ได้ ทำให้เร็วยิ่งดี ก่อนนะคะ ก่อนที่มันอะไรมันจะเสียไป แต่มันไม่มีการเสียหรอกค่ะ บางคนจะมีการโยกย้ายพลังงานจากความอ่อมความยมชีวิตที่ติดขัดนะคะ ทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ แค่ข้าวเปล่า หุงข้าวเปล่า ใส่ถ้วยกลมๆ ถ้วยเล็ก ถ้วยใหญ่ ถ้วยเดียวเองค่ะ จากนั้นนะคะ คุณก็ทำตามที่แม่หมอบอกนะคะ ไปดูในโพสต์ชุมชนนะคะ แล้วคุณจะรับรู้ แล้วนี่คือ The Death ชีวิตใหม่ คุณจะได้รับชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่นี้นะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในบ้านของคุณ ที่อยู่ในคอนโดของคุณนะคะ ที่อยู่ในห้องเช่าของคุณ ท่านจะเปิดทางให้กับคุณได้มีชีวิตใหม่ นั่นเองคุณปรารถนาจะมีโอกาสใหม่ มีชีวิตใหม่ ใช่หรือไม่ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบลง The Death ความหมายมันก็ตรงตัวแล้ว ตายแล้วเกิดใหม่ทันทีเหมือนนกฟีนิกซ์นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ Oh my god นี่คืออะไรคะ นี่คือ Judgment The Death แล้วขึ้น Judgment หมายความว่าดวงจิตดวงวิญญาณไม่ใช่แค่ดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น แต่ดวงจิตดวงวิญญาณเหล่าดวงจิตดวงวิญญาณที่มาอาศัยใบบุญอยู่ที่คอนโดแห่งนี้อยู่ที่บ้านเช่าแห่งนี้อยู่ที่บ้านคุณนะคะที่คุณพักอาศัยอยู่นี้เขามาบอกคุณว่าคุณพร้อมหรือยังที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเขามาบอกคุณมาบอกข่าวดีกับคุณมาให้โชคคุณนะคะสิ่งนี้เขาชอบคุณเขามาขอบคุณคุณการที่เขามาครั้งนี้มาสื่อสารเพื่อบอกข่าวดีให้กับคุณได้รู้ว่าคุณกำลังจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้ทำตามที่แม่หมอบอกนั่นเองนะคะแล้วคุณจะได้รับนี่คือ Judgment คำอธิษฐานที่คุณรอคอยมานานคุณปรารถนาเงินคุณจะได้เงินคุณปรารถนา งานคุณจะได้งานคุณปรารถนาโชคลาภคุณจะได้โชคลาภความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้อย่างช้านับไป7วันนั่นเองนะคะทุกคนคะและยังไงต่อคะนี่คือดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนั้นที่อยู่ณที่คุณพักอาศัยมีดวงจิตดวงวิญญาณหลายๆดวงเขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางดวงวิญญาณผีบ้านผีเรือนและดวงจิตดวงวิญญาณที่ผู้หญิงเขามาสื่อกับคุณนั่นเองต่อค่ะ The Tower นะคะคุณอธิษฐานว่าให้เรื่องนี้มันจบลงนะคะคุณจะได้มีการจบลงบางคนนะคะได้จบลงแน่นอนค่ะนะคะการจบลงครั้งนี้เป็นการจบลง จบแบบจะเจ็บเมื่อคุณเจ็บแล้วให้ลุกขึ้นปาดน้ำตาแล้วก้าวเดินต่อไปเพราะมันขึ้น The Death คุณจะได้มีชีวิตใหม่แล้วยังไงคะ The Tower หมายถึงว่าคนที่จบและจากคุณไปอาจจะเป็นแฟนคุณหรือใครบางคนที่อยู่ในบ้านของคุณนั่นเองบางคนเจอธุรกิจล้มละลายคำอธิษฐานของคุณคุณเคยเจอมาแล้วและตอนนี้เวลานี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงและดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านของคุณที่อยู่ในตรงนั้นเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตใหม่ค่ะ The Tower คุณเห็นอะไรไหมคุณเห็นอะไรไหมคะนี่คือพลังงานนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในบ้านคุณและพลังงานผีบ้านผีเรือน นะคะที่อยู่ในบ้านของคุณชีวิตใหม่ของคุณคุณเห็นเทียนเล่มนี้ไหมคะครอบครัวของคุณนี่คือเทียนขาวสองเล่มคุณจุดคืนนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้นะคะไหว้เจ้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ที่คุณได้ไหว้แล้วนะคะแล้วชีวิตคุณคุณเห็น The Tower ไหมคะ ปาฏิหาริย์ไหมคะ The Tower เสร็จแล้วแล้วก็เหมือนการจบแต่เกิดขึ้นใหม่โดยอัตโนมัติ เราสับไพ่แล้ว คุณว่ามันปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าโคตรปาฏิหาริย์อีกค่ะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เพราะนี่คือ The Death ชีวิตใหม่ของคุณจะเกิดขึ้นเหมือนนกชีฟีนิกซ์เหมือนคุณล้มละลาย อยู่ดีๆ คุณก็ล้มละลาย เมื่อคุณล้มละลายแล้ว อยู่ดีๆ คุณก็ได้รับข่าวว่า คุณมีประกันเกี่ยวกับบริษัทนะ คุณมีเงินเกี่ยวกับการประกันธุรกิจล้มละลายของคุณอยู่นะ เห็นไหมคะ นี่แหละชีวิตของคุณเทียนเล่มใหม่ การจบครั้งนี้บางคนได้ออกจากงาน ได้ออกจากงานแต่คุณก็ได้งานใหม่ทันทีทันใดนั่นเองและที่สำคัญ มีแต่สิ่งใหม่ๆ จะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือน 11 นี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราว่าปาฏิหาริย์มาก เดี๋ยวเราจะเฉลยว่าทำไมถึงปาฏิหาริย์ที่สำคัญชีวิตคุณนะคะ เวลาคุณไปทำบุญต่างๆ คุณอย่าลืมนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพราะน้ำมันตะเกียงก็คือแสงสว่างในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ชีวิตใหม่เทียนเล่มใหม่นี่แหละค่ะ ชีวิตของคุณที่แท้จริงต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ชีวิตครอบครัวนะคะ นี่คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Two of Cup ชีวิตครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง เทวดามาสื่อสารกับคุณเลยค่ะ ไม่ใช่แค่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงไม่ใช่แค่ผีบ้านผีเรือน แต่เจ้าที่เจ้าทางเทวดาที่รักษาคุ้มครองบ้านคุณอยู่ มาสื่อสารกับคุณว่า ถ้าคุณปรารถนาความรัก คุณจะได้เจอคู่โซเมตครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข แต่คุณไม่ปรารถนาความรัก คุณก็รักตัวเองเป็นแล้ว เพราะนี่คือเทวดาประจำบ้านของคุณ เทวดาประจำตัวคุณท่านรักและเอ็นดูคุณมากนั่นเองนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง เป็นผีบ้าน เป็นผีเรือนหรือเปล่าคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะนะคะ เพราะอะไรเราถึงว่าใช่ เราบอกว่าถ้าเป็นพลังงานผีบ้านผีเรือนที่เป็นผู้หญิงให้ออกมาเป็นสิ่งที่ดี และนี่คือ9ถ้วย9ถ้วยคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะกลับกลายเป็นเจ้าสัว เจ้าสัวที่มีความสุขมีลูกน้องบริวารคับคั่งชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสำเร็จถ้าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว นะคะ คุณจะมีเบบีนะคะ คุณจะเจอเส้นทางลัดในชีวิต คุณที่เจอคลิปนี้ คุณไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะคุณได้เจอเส้นทางแห่งชีวิต และมันเป็นเส้นทางลัด คุณจะเจอเส้นทางลัดเร็วกว่าคนอื่น คนอื่นเขาจะใช้เวลานะคะ เป็นแรมปี เป็นแรมเดือน ใช้ระยะเวลาเป็น10ปี กว่าจะหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาครั้งนี้ได้ แต่คุณใช้ระยะเวลาแแค่ 7 วันเดียวชีวิตของคุณจะปลดล็อกได้ราวปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอยจัดเน้นนะคะ พลังงานดวงจิตดวงวิญญาณก็มาสื่อสารกับคุณด้วยที่คุณแผ่บุญบารมีให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผีบ้านผีเรือนที่เป็นผู้หญิงมาให้โชคให้ลาภคุณภายใน 1 วันและ 1 อาทิตย์นี้ และ ชีวิตของคุณที่เกิดปัญหาล้มละลาย หรือว่ามีปัญหาที่มันหนักหน่วงในชีวิต ชีวิตคุณจะได้รับชีวิตใหม่ คุณจะได้งานใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราบอกแล้วไงปาฏิหาริย์ไหมคะ 1 เหรียญ 1 ดาบ แล้วก็ 1 ไม้เท้า นี่คือไฟแห่งชีวิตความสุขความสำเร็จของคุณที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริง คุณขอให้คุณหลุดพ้นจากความขาดแคลน คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน 1,000,000%ค่ะ เพราะมันขึ้น 10 เหรียญขนาดนี้ ไม่หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนได้ยังไงคะ ภายใน อย่างช้านะ เราบอกเลยนะคะ ภายใน 2 อาทิตย์นี้ แต่ภายใน 2 เดือนนี้ เงินทองความเป็นมหาเศรษฐี คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ถ้าตอนนี้คุณขาดแคลนอยู่ ธุรกิจการงานคุณจะปลดล็อกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และความสุขจะเข้ามาหาคุณ เตรียมตัวรับโชคลาภและกลายเป็นมหาเศรษฐี 10 เหรียญนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ สิ่งใดที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคนมีครอบครัวนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ถ้าคุณไหว้เจ้าที่กลางบ้านได้ก็ไหว้ คุณไหว้วันไหนก็ได้ คุณจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นอย่างราวปาฏิหาริย์นี้ แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ